ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิก นะครับ มาดูนะครับสิบ หน่วยบนนะครับ ตรงๆนะฮะต่อจากงวดเมื่อกี้นี้ตามสัญญานะสมาชิกนะ วันนี้นะมีสมาชิกขอสูตรนี้มาเยอะมากๆนะครับทั้งใน เพื่อนเฟซแล้วก็ในกลุ่มหวยนะผมบังเอิญไปเห็นนะครับก็ว่า สูตรนี้นะครับอยากให้ลงสูตรนี้ก่อนนะสมาชิกนะก็จัดไปฮะสมาชิกนะครับไม่มีกั๊กไม่มีอะไรล่ะเขาเรียก ไม่มี เขาเรียกอะไรนะตามภาษาชาวบ้านไม่มีเล่นเล่นอะไรนะเล่นตัวเล่นตัวหรืออะไรไม่มีอะไรนะเขาเรียกผมก็เรียกไม่ถูกนะ ไม่มีฮะสมาชิกผมถ้าสูตรไหนเข้าผมนำมาลงให้สมาชิก อ่าก่อนเลยนะฮะสมาชิกนะที่ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องใหม่ของผมด้วยช่องใหม่ของแอดทอนเองนะฮะ ช่องแอดทร ชาแนลนะครับสมาชิกนะฮะสูตรนี้ลงจริงนะฮะแต่ชุดสรุปพูดตรงๆว่าสูตรแบบเนี้ย สมาชิกผมจะบางครั้งผมจะไม่นำไปรวมกับชุดสรุปนะฮะให้เพราะเพราะมันแยกเป็นชุดของมันอยู่แล้วนะสมาชิกเข้าใจตรงกันจุดนี้นะ ถ้าสมาชิกชอบสูตรที่ผมจับคู่ชุดบน หรือจะเป็นคู่ชุดแบบนี้ทั้งบนทั้งล่างสมาชิกก็นำนำไปพิจารณาเป็นสูตรไป ส่วนชุดชุดสรุปนะครับผมก็จะนำสูตรที่เป็นหลักสิบหลักหน่วย ที่แยกออกมาอีกไปคัดให้สมาชิกอันนั้นสูตรสูตร ชุดสรุปผมนะฮะมันจะหลุดนะฮะสมาชิกนะก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่สูตรนี้มันเข้านะครับก็มาทำต่อนะครับ ก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนอื่นก็ <coughs> นะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะสมาชิกนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะฮะ ก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะ นะครับถูกผิดก็ไม่ว่ากันนะสมาชิกนะเพราะว่าผมก็ทำตาม สถิติหวยที่ออกมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ อย่างเช่นสูตรนี้งวดเมื่อกี้ผมก็ทำย้อนหลังตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ หลักสิบบนสองตัวงวดที่ผ่านมาได้เลขหนึ่งเลขสองนะครับ หลักหน่วยบนสองตัวได้เลขแปดกับเลขเก้านะฮะมาจับคู่ก็จะได้สี่คู่ชุดในแต่ละงวดนะฮะงวดที่ผ่านมาได้จับคู่ชุดได้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้า นะครับผมยังอธิบายในคลิป เลยนะครับว่า หนึ่งแปด มันมาแล้วตัดหนึ่งแปดนี้ทิ้งนะไม่มีติ๊กปากกาแดงก็คือหมายความว่าผมตัดทิ้งผมมาเน้นที่ปากกาแดงหนึ่งเก้า สองเก้า สองแปดเพราะว่าผมไม่เน้นหนึ่งแปด นะเพราะหนึ่งแปดมันมาแล้ว ก็จะเหลือสามชุดนี้สองแปดแล้วก็หนึ่งเก้า สองเก้าผลออก นะสิบโดยบนตรงๆนะสมาชิกนะ ผลออก เอ่อเก้าหนึ่งเก้าสมาชิกนะ เก้าหนึ่ง เก้านะครับผลออกเก้าหนึ่งเก้า นะครับหลักสิบหนึ่งกับสองก็มาที่เลขหนึ่ง นะครับ หลักหน่วยแปดกับเก้าก็มาที่เลขเก้า นะครับเข้าคู่ชุดหนึ่งเก้าเน้นพอดีนะครับคู่ชุดตรงเลยหนึ่งเก้านะสมาชิกนะเป็นตัวเน้นให้ด้วย นะสมาชิกสูตรนี้ผมเห็นใน ในกลุ่มหวยนะ <laughs> ผมไปแอบ ดูในกลุ่มหวยมีสมาชิกมีแอดมินหรือสมาชิกถามหาเยอะสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรง่ายๆเดี๋ยวดูวิธีคิดวิธีทำกันอ่ะก็เข้าที่สิบ ลงให้แล้วนะใครที่ถามหาสูตรนี้อ่ะเนี่ย ที่หนึ่งเก้า ตรงๆเลย บนนะครับ สิบหน่วยบนก็ถูกลงจริงงวดวันที่สิบหกทับสี่ทับหกห้าก็คือลงจริงงวดเมื่อกี้ก็ถูกตามนี้ไม่มีแก้ไขตัวเลข ย้อนตามสถิติก็เข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวด รวดนะสมาชิกนะงวดนี้จะเป็นงวดที่หกหรือเปล่า นะ ไปดูนะครับ ครับไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะอันนี้วิธีทำงวดที่แล้ว หลักสิบได้หนึ่งกับสองหลักหน่วยได้แปดกับเก้าอ่ะ งวดนี้ ตามนี้เลยนะสมาชิกนะอ่ะบวกวิธีทำไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะ ครับใครที่เพิ่งเข้ามาอยากรู้สูตรก็แคปสูตรไว้นะฮะ สิบบนนะสมาชิกนะวิธีทำ นำหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือเลขแปดเนี่ยนะ นะครับ แปด ไปบวกเลขสองคงที่เลยนะครับสูตรง่ายๆนะสิบบน แปดบวกสองก็ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับสมาชิกนะ แปดสองก็เอาเลขศูนย์นะตัวตัวท้ายนะศูนย์นะ ศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้ม ก็จะได้เลขหนึ่งอ่ะ หลักสิบบนได้ศูนย์กับหนึ่งนะสมาชิกอ่ะทำไมมันมาแปลกๆอย่างนี้นะสมาชิกนะ มาเหมือนตัวเก่าเนาะ เออแปลกๆหลักสิบศูนย์กับหนึ่งนะฮะ นะครับหลักหน่วยนะครับ มาดูหลักหน่วยกันนะสมาชิกหลักหน่วย วิธีทำง่ายๆเลยหลักหน่วยนำหลักสิบบนบวกกันสองครั้ง ได้เท่าไหร่มาบวกเลขคงที่ด้วย เลขคงที่นะฮะนี่ มาบวกเลขคงที่เลขหกด้วยนะอย่าลืมนะฮะนำ ก็มาบวกไปด้วยกันฮะหนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกหกได้แปดนะฮะอ่าได้ตัวเก่าอีกหลักหน่วย <laughs> สมาชิก หลักหกเจ็ดแปดอ่ะหลักหน่วยได้ แปดกับเก้าอีกสมาชิก นะครับแปดกับเก้าอ่ะแปดบวก แปดเนี่ยบวกเพิ่มไปหนึ่งก็จะเลขเก้านะสูตร หลักหน่วยบนได้แปดกับเก้างวดเมื่อกี้หลักหน่วยบนได้แปดกับเก้าหลักสิบบนได้หนึ่งกับสองตอนนี้หลักสิบบน เกือบได้เลขตัวเก่าฮะ อันนี้แค่เลขศูนย์เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะแต่มีเลขหนึ่ง <laughs> เปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวก็คือมี นะครับหลักหน่วยนี่ตรงเป๊ะเลยงวดเมื่อกี้นี้ นะได้เหมือนกันอาสมาชิกแคปสูตรไว้ก่อนเดี๋ยวไปเติมเอาไปจับคู่ชุดให้ พร้อมนะฮะสมาชิกนะเอางวดนี้หลักสิบบนสองตัวได้ศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยบนได้แปดกับเก้าตัวเดิมนะฮะจับคู่ชุดนะครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อยใครที่ถามหาสูตรนะครับก็มาแคปสูตร นะครับไปพิจารณาได้เลยนะสมาชิกนะสมาชิกถามหามาเยอะสูตรนี้อ่ะมา เขียนนะครับลงไปให้สมาชิกได้รับชมกัน นะสมาชิกนะอ่ะ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ <coughs> ขีดก่อนนะสมาชิกนะ นะครับ ขีดให้มันเหมือนเพื่อน ฝูง <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยขีดให้เหมือนกันนะสมาชิก อ่ะ งวด นี้นะสูตรหลักสิบบนนะครับได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับสูตรหลักหน่วยบนนะฮะตัวเก่าได้แปดกับเลขเก้าโอ้โหเลขเปลี่ยน แทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเออ งวดนี้จะเหมือนกับงวดนี้ฮะที่ออกหกหนึ่งแปดเนี่ยเหมือนกันเลยเป๊ะเลย นะครับแปดเออแต่หลักหน่วยเนี่ยแปดเก้าแปดเก้างวดนี้แปดเก้าอีกสามงวดซ้อนแล้วนะสมาชิกเอ๊ะเลขมันมันจะมาตัวเก่าหรือเปล่าสมาชิกก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะเอางวดนี้จับคู่นะครับ <coughs> จับคู่ชุดนะครับก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับ <coughs> ศูนย์ แปดนะครับศูนย์ เก้า นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าแล้วก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้า อ่ะเลขสี่ชุดนี้ แล้วก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะเลข แปลกๆนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูนะมันแปลกตรงไหน เฉพาะสามงวด อ่างวดนี้นะงวดที่ออกหกหนึ่งแปดแล้วก็มาเก้าหนึ่งเก้า เลขสามอ่าเลขสามงวดเนี้ยหนึ่งสองสาม คล้ายๆกัน นะครับอันนี้ก็เหมือนไอ้เลขงวดนี้กับเลขนี้งวดนี้เหมือนกันเลย ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าอันนี้ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเหมือนกันอันนี้หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ฮะ การหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าก็มีติดที่ ที่สองตัว นะครับ เอางวดนี้เลข มันแปลกๆมันจะมาหรือมันจะหลุดนะฮะ ก็สมาชิกพิจารณาดีๆนะฮะ เพราะว่าสูตร เลขมันออกจะแปลกๆไปหน่อย นะครับถ้ามาเหมือนเดิมนะสมาชิก เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกหนึ่งแปดมันไม่มาอ้าวงวดนี้หนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเก้าไม่มาไม่มีฮะถ้าสมาชิกนี่อ่านี่ ผมเน้นให้นี่ หนึ่งแปดหรือมันจะออกมาพอเอาหนึ่งแปดมาออกอีกเวียนงวดแล้วมาออกอีกก็ไม่รู้อันนี้ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้าอ่าผมเน้นให้สามชุดนี้ศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้านี้ตัดทิ้งเลยคงไม่มานะสมาชิกนะ หรือ สี่ชุดนี้สมาชิกชอบอ่าก็นำไปพิจารณาเอา นะครับ <coughs> ส่วนตัวเน้นเป็นที่สามชุดนี้นะครับอ้าวงวดนี้นะครับลงจริงนะครับเป็นงวดที่สองนะครับงวดประจำวันที่ นะครับสองทับห้าทับหกห้าอ้าฝากสมาชิกด้วยใครที่ขอสูตรนี้มามารับไปนะสมาชิกนะ <coughs> สามสองตัวบนตรงๆนะครับ <coughs> อ่ะ แคปแบบเต็มๆไว้เลยก็ได้นะสมาชิกนะอ่ะอันนี้เข้า นะครับ จริงตามนี้นะสมาชิกนะเข้าจริงเลย อ่ะ เมื่อกี้เนี่ยเข้ามาที่หนึ่งสองสามสี่ห้างวด นะครับ หนึ่งเก้าห้างวดนี้ก็งวดประจำวันที่สองทับห้าทับหกห้าก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้ นะครับก็จะนำสูตรเก่านะครับที่เข้ามาคำนวณให้สมาชิกต่อไปให้มันจบสูตรเก่าก่อนเดี๋ยวค่อยไปเริ่มสูตรใหม่กันต่อไปนะสมาชิกนะสูตรเก่าก็เข้า สี่ห้าสูตรฮะสำหรับช่องนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ